CEO เพื่อยืนยันว่าแฟนสาวของเขายังสะอาดอยู่หรือไม่ เขาบังคับพาเธอไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย การเคลื่อนไหวทำให้ผู้หญิงสึกหายใจไม่ออกผ่านหน้าจอ
อย่าลิฮัน คุณต้องการดูถูกฉันแบบนี้จริงเหรอ
หลังจากตรวจสอบเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นออกมาพร้อมกับรายการตรวจสอบที่ไม่มีปัญหา ตบหน้าผู้ชายอย่างแรง มุ่งมั่นที่จะยุติความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ แต่เดินออกไปไม่ถึงสองก้าว ผู้หญิงซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องด้วยน้ำตา แต่เธอไม่เคยคาดคิด ชายคนนั้นใช้เล่ห์เหลี่ยมร้ายกาจอีกครั้ง ขอให้เธอชดใช้ค่าเสียหายมหาศาล10 ล้าน ดังนั้นในวันถัดไป ผู้หญิงต้องกลับไปที่บริษัทอย่างเชื่อฟัง อย่างไรก็ตามในการเผชิญหน้ากับประธานาธิบดี ไม่มีความคาดหวังบนใบหน้าของผู้หญิงอีกต่อไป ตอนนี้ผู้ชายตื่นตระหนกอย่างสมบูรณ์ เขาคว้าผู้หญิงคนนั้นและขอโทษเธอสำหรับการกระทำของเขาเมื่อวานนี้ ผู้หญิงคนนั้นตื่นเต็มที่โดยไม่คาดคิด ในการเผชิญกับการยั่วยุของประธานาธิบดี ไม่มีคลื่นในหัวใจของผู้หญิง หันหัวแล้วจะไป อย่างไรก็ตามวินาทีถัดมาผู้หญิงคนนั้นอยู่ในมือของผู้ช่วยประธาน เห็นสร้อยที่เธอชอบมานาน ความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามาในหัวใจของผู้หญิง มันเป็นสร้อยคอที่เธอชอบในวันแรกของเธอกับประธานาธิบดี เธอมั่นใจว่านี่จะต้องเป็นเซอร์ไพรส์จากประธานาธิบดีแน่ๆ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของคู่หมั้นของประธานาธิบดีทำลายจินตนาการที่สวยงามของผู้หญิงอย่างสมบูรณ์ สาวเจ้าเล่ห์เพิ่งก้าวเข้ามาในห้องทำงานของประธานาธิบดี เห็นสร้อยในมือท่านประธาน แวบแรกอยากเอาไปเป็นของตัวเอง เห็นประธานไม่บล็อก สาวเจ้าเล่ห์สวมมันไว้ที่คอของเธอโดยตรง ในเวลานี้ผู้ช่วยปรากฏตัวและเรียกประธานออกไป หญิงสาวเจ้าเล่ห์หันศีรษะและจ้องไปที่โทรศัพท์มือถือของประธานาธิบดีทันที เธอส่งข้อความถึงผู้หญิงคนนั้นด้วยน้ำเสียงของประธานาธิบดี ขอให้เธอพบในกล่องคืนนี้ และตอนนี้ผู้หญิงกำลังฉลองวันเกิดกับพี่ชายของเธอ เห็นข้อความที่ส่งมากระทันหัน แอบปลื้มในใจ และเมื่อผู้หญิงไปที่กล่อง แต่ฉันเห็นประธานาธิบดีและสาวเจ้าเล่ห์ชิงชิงฉันและฉัน
อย่าลิฮัน นี่คือคำตอบของคุณเหรอ
เธอมาได้ยังไงอะ
คุณซ่ง สวัสดี ก่อนหน้านี้ไปที่บริษัทลี่ฮั่นเจอกันไม่กี่นาที ยังไม่ทันได้ขอบคุณคุณซ่งเลย หลายปีที่ผ่านมาที่ดูแลลี่ฮั่น
คุณหนูลีไม่ต้องห่วงค่ะ นั่นคือหน้าที่เลขาอย่างฉัน
ฉันในฐานะที่เป็นคู่หมั้นของลี่ฮั่นในอนาคตต้องขอคำแนะนำจากคุณซ่งเรื่องราวที่ต้องเรียนรู้มีอีกมาก ถ้ามาแล้ว มาดื่มด้วยกันก่อนเถอะ
คุณหนูลีชวนดื่มแบบนี้นับเป็นเกียรติมากค่ะ และเรื่องคำแนะนำคุณลีอยากรู้อะไรอยากทราบอะไร ฉันก็ยินดีที่จะบอกค่ะ
คุณซ่งนี่เก่งจริงๆ ทำให้คนอื่นรู้สึกดีได้
คุณหยานสอนมาดี
ลิฮัน ถ้าอยากให้คุณซ่งมาดื่มกับฉันไม่ได้เหรอ
คุณลีไม่ต้องห่วง แค่แก้โดยเท่านั้น
วันนี้คือการสังสรรค์ส่วนตัว คุณซ่งมาที่นี่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ คุณกลับไปเถอะ
ลิฮัน คุณซ่งนะเพราะเธอเป็นของนาย เราไม่รังเกียจหรอก และฉันยังมีเรื่องอยากให้คุณซ่งช่วยเช่นกัน
พวกคุณไม่รังเกียจไม่ได้หมายความว่าเธอจะล้ำเส้นได้ คุณกลับไปเถอะ เรื่องวันนี้ฉันจะกลับมาพูดกับคุณอีกที
คุณหยานพูดถูก มันไม่สมควรจริงๆยาลิฮันฉันว่าฉันไม่ควรจะรู้คำตอบอะไรแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันควรจะตระหนักความจริง ขอโทษด้วยค่ะทุกคน ที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย คุณหยาน และก็คุณหนูลีฉันขอให้คุณรักกัน และก็มีความสุข
ลิฮัน นายต้องการให้ทุกคนมองพวกเราเป็นเรื่องตลกเหรอ
ถึงแม้คุณจะเป็นคู่หมั้นของฉัน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเข้ามายุ่งเรื่องของบริษัทฉัน เรียกใช้คนของฉัน
ลิฮันเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย
ต้องเป็นซ่งเสียงผู้ชั่วร้าย ฉันเห็นว่าเธอมาที่นี่วันนี้ เธอตั้งใจจะมาทำให้เกิดปัญหา อิงอิงคุณสบายใจได้ ฉันจะช่วยคุณแน่นอน ให้ระบายความโกรธนี้ออกมา
คุณชายครับ คุณหนูกลับมาแล้ว
พี่คะ เรื่องที่สัญญากับพ่อ ฉันว่าฉันแพ้แล้ว
เสียงเสียง
คุณหนู คุณหนู คุณหนูเป็นอะไรเหรอครับ
เรียกหมอหน่อย เร็ว เรียกหมอ เสียงเสียง จะไปไหนเหรอ
ไปทำงานค่ะ
อย่าบอกนะว่าที่หยานกรุ๊ปน่ะ พี่ว่าเธอกลับมาเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวจะยกบริษัทในเครือของซูกรุ๊ปให้เธอดูแล แล้วก็ประกาศสถานะไปเลย
ดีค่ะพี่ แต่ว่า ฉันว่าฉันอยากลาออกเป็นทางการก่อนค่อยประกาศได้ไหมคะ ฉันไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับเขาอีกแล้วนะคะ
นี่เธอยังมีความหวังกับหยานลีฮั่นอยู่อีกเหรอ
พี่คะ คิดอะไรอยู่อะตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อคืน ฉันก็เข็ดแล้วค่ะ ฉันว่าฉันกับเขาเลิกกันแล้วค่ะ สบายใจได้เลยค่ะ วันนี้ฉันจะไปยื่นใบลาออก
พูดจริงนะ เสียงเซียง เธอหายไปตั้งแต่เด็ก ถูกเลี้ยงโดยแม่บุญธรรม เธอคงทุกข์ทรมานมามาก แต่พี่หวังว่าเธอจะจำไว้ เธอไม่ใช่เด็กคนเดิมที่ไม่มีที่พึ่งอีกต่อไปแล้ว พี่ชายและตระกูลซูจะเป็น backup ให้เธอเองนะ พี่ไม่อยากเห็นเธอต้องทนเจ็บปวดอีกต่อไป
สบายใจได้ค่ะพี่ ฉันน่ะจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไปแล้วค่ะ ไปละ สบายใจเถอะ
เลขาส่ง ประธานหยานอยากให้คุณไปทำงานของเขาหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไป ประธาน เรียกหาฉันเหรอคะ
มาช่วยผมหน่อย อีกอย่าง เรื่องเมื่อคืน
ขอโทษค่ะท่าน การผูกเนคไทไม่ได้รวมอยู่ในหน้าที่การงานของฉันค่ะ แต่หากว่าท่านต้องการ ฉันสามารถติดต่อฝ่ายเลขานุการให้มาดูแลท่านได้ค่ะ
เธอกำลังโกรธฉันใช่ไหม
ประธานพูดเล่นอีกแล้ว ฉันก็แค่พูดความจริง ครั้งที่แล้วคุณไม่อนุญาต แต่ฉันจะยื่นมันอีกครั้ง ท่านไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งต่องานอย่างรอบคอบ เป็นระเบียบและชัดเจน ไม่ละเลยเด็ดขาด
<sighs> มาอีกแล้วเหรอ คุณซ่งเซียงนอกจากทำเลขาให้ฉัน จะทำอะไรได้อีก
เรื่องนั้นประธานไม่ต้องห่วง คุณมีหน้าที่แค่ ตรวจสอบและอนุมัติ
ถ้าผมไม่ทำล่ะ
การยื่นใบลาออกเป็นไปตามกระบวนการทำงานการส่งต่อ แม้แต่ท่านจะไม่อนุมัติ อีกหนึ่งเดือนฉันก็จะเป็นอิสระ
แล้ว1 เดือนนี้ล่ะ ถ้าคุณส่งไม่อยากทำเลขาให้ฉัน งั้นใน1 เดือนนี้ไปทำงานชั้นล่าง ทำงานขาย
ได้ค่ะ
ลิฮัน
ยังมีการประชุมต้องเข้าร่วม ถ้าคุณไม่มีอะไร กลับไปก่อนได้เลย
ค่ะ อีซิน บ่ายนี้มาเป็นเพื่อนฉันซื้อรถหน่อย
จะพูดอะไรก็พูดได้เลย
ได้ยินว่าคุณเปียกคุณส่งให้ไปอยู่แผนกขายเหรอครับ ในสายงานนี้ต้องเจอแดดลมตลอด คุณส่งเขาจะไหวเหรอครับ
ช่วงนี้ฉันเอาใจเธอมากเกินไป ให้เธอลองเหนื่อยหน่อย เธอจะรู้เองว่าต้องกลับมาดีๆ ยังอยากจะออก
ถ้าจะไปจากฉันจะทำอะไรได้ล่ะ
เลื่อนกำหนดการในตอนบ่ายวันนี้ฉันจะไปตรวจสอบที่เมืองเชียงใหม่
เมืองเซียงหนาน ไม่ใช่ที่ขายรถของเลขาส่งเหรอครับ
นั่นไม่ใช่ซ่งเซียงเหรอ
สวัสดีค่ะคุณลี สวัสดีค่ะคุณหลิน
นี่ไม่ใช่เลขาที่มีชื่อเสียงมากเลขาซ่งเหรอ ทำไมถึงลดตัวมาเป็นพนักงานขายล่ะ
มันเป็นเพียงงานค่ะ พนักงานขายได้เงินมากกว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ก็ทำตัวให้เก่งต่อไปเถอะ ตอนที่เธอพยายามกับลูกพี่ของฉัน ตาเธอยังอยู่ที่หัวอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็ถูกลูกพี่ของฉันเตะออกไปแล้ว อิงอิงของเราก็ดีไปกว่าอีกขั้นหนึ่งลูกพี่ของฉันส่งให้กับอิงอิงน่ะคือสร้อยคอมูลค่าหลายแสน และตอนนี้ยังซื้อรถให้กับอิงอิงด้วยซ้ำ
อีซิน อย่าพูดแบบนี้เลย เลขาซ่งเป็นคนของลี่ฮั่น ลี่ฮั่นจะไม่ทำให้เธอขาดทุนแน่
อิงอิง เธอก็ใจดีเกินไปแล้ว ฉันไม่ชอบคนพวกนี้ที่ไม่อาจเฉิดฉายบนเวทีได้
ถ้าเกิดคุณหลินไม่ชอบแบบนี้ ฉันจะเปลี่ยนคนให้ค่ะ
ไม่ได้นะ ฉันต้องการเธอ เอากุญแจของรถคันนี้มาให้หน่อย ฉันจะลองขับ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณหลินที่ทำยอดขายให้กับฉันนะคะ
อิงอิง เดี๋ยวเธอรอดูนะว่าจะจัดการยายนั่นยังไง
อีซิน แม้ว่าเลขาซ่งจะไม่มี back แต่เธอก็ยังเป็นคนของลี่ฮั่น ถ้าลี่ฮั่นรู้เรื่องนี้
ไม่ต้องให้ลูกพี่ฉันรู้ก็พอ อีกอย่างนะ เธอก็เป็นแค่คนที่ไม่มีอำนาจอ่อนแอ ถ้าลูกพี่ของฉันรู้ ฉันไม่เชื่อว่าลูกพี่ฉันจะมาโทษฉันเพราะเธอ อิงอิงไม่ต้องกังวลเลย ไอ้หยาทำไมถึงมีรอยขีดข่วนล่ะซ่งเซียง นี่เธอตั้งใจทำไว้ใช่ไหม
คุณหลินคะ เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ ก่อนหน้านั้นไม่มีเหตุผลที่จะลงมือ
นี่เธอ
เลขาซ่ง คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่เคยตั้งใจทำร้ายคุณ คุณทำไปเพื่ออะไร
เธอก็แค่อิจฉาคุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องนี้ยังไม่จบ ผู้จัดการอยู่ไหน ผู้จัดการ
คุณหลิน คุณหลิน คุณมาถึงแล้วทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ เร็ว ไปตักน้ำอุ่นมาให้คุณหลิน
พนักงานขายคนนี้ทำรถคันนี้เป็นรอย แถมยังจะขายให้ฉันอีก คุณว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง
เฮ้ยคุณหลิน เลขาต้องทำงานมักมีความระมัดระวัง ไม่เคยเกิดข้อผิดพลาดเลย ในนี้มีความเข้าใจผิดหรือเปล่า
เธอทำแบบนั้นโดยเจตนาแน่นอน ใช่แล้ว ฉันลืมแนะนำให้คุณรู้ คนข้างๆฉันนี่ก็คือคู่หมั้นของประธานหยานลูกพี่ของฉัน ภรรยาของประธานหยานของหยานกรุ๊ปในอนาคต
แท้จริงแล้วเป็นคุณนายมาอยู่ที่นี่ ซ่องเสียง รถคันนี้คือรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาถึง ตอนที่อยู่กับฉันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทำไมตอนถึงมือคุณถึงมีรอยขีดข่วนล่ะ
กุญแจก็อยู่ในมือเธอ แน่นอนว่าเธอเป็นคนทำ
ฉันไม่ได้ทำค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น กล้องวงจรปิดก็ต้องจับภาพไว้ได้
กล้องวงจรปิดเสียไปแล้ว
เสียแล้วคะ
นอกจากนี้คุณหลินและคุณนายเป็นคนมีฐานะ จะใส่ร้ายคุณงั้นเหรอ เรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบให้ฉันด้วย
ผู้จัดการหวังคะ ถ้าเกิดพวกเขาไม่รู้ รถคันนี้มีฟิล์มติดอยู่ทั่ว โดยเฉพาะตอนมีความร้อน ถ้าเกิดว่าใช้กุญแจรถเป็นตัวทำรอยขีดข่วน งั้นกุญแจก็ต้องมีสีติดอยู่ด้วย
เฮ้ยจะทำอะไร จะทำอะไรนะ
ใครเป็นคนขีดข่วน สุดท้ายก็จะรู้เอง
เอ๊ะ
หลินคะ คุณเป็นคนทำรถเป็นรอย คุณจะเสียเงินตามขั้นตอน หรือว่าจะซื้อรถเต็มราคา
นี่ อิงอิง
เลขาส่ง เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
ตอนคุณหลีทำให้ฉันเสียหาย ไม่เคยมีคำบอกว่าช่างเถอะ คุณหลีคะ จะเซ็นเอกสารซื้อรถตอนนี้เลยไหมคะ
แต่เงินของฉันไม่พอ
คุณหลีต้องหาทางจัดการด้วยตัวเองค่ะ หรือไม่ก็แจ้งตำรวจให้ทางการจัดการ
ไม่ได้นะ
อี้ซิน ไม่งั้นก็ต้องให้เธอซื้อ อย่าทำให้เรื่องมันใหญ่โตเลย ถ้าครอบครัวเธอรู้เรื่องนี้
ฉันจะเซ็นแค่นั้นแหละ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันมาที่นี่เพื่อซื้อรถไม่คิดว่าจะเจอโชคดีแบบนี้เจอเลขาส่งด้วย
ลูกพี่ ส่งเสียงเธอตั้งใจจะทำให้ฉันซื้อรถ เงินฉันไม่พอเลย
งั้นเหรอ
ประธานคะ คุณหลินทำให้เราเสียหายค่ะ ฉันเพียงทำตามขั้นตอนปกติให้เธอจ่ายค่าเสียหาย ผิดด้วยเหรอคะ
ลูกพี่ แต่ฉันทำโดยไม่ได้ตั้งใจนะ และเธอยังบอกว่าจะโทรแจ้งตำรวจจับด้วย ฉันบอกแล้วว่าเธอหวดดีกับพี่มากใจร้ายด้วยนะ
ลี่ฮั่นหรือไม่ก็นายช่วยอี้ซิน ขอความเห็นใจจากเลขาซ่งปล่อยให้เรื่องนี้จบไปเถอะเป็นรถครอบครัวเราเอง และอี้ซินยังเด็กอยู่มากเงินเท่านี้ เธอก็เอาเงินออกมาไม่ได้ ลี่ฮั่นฉันพูดแบบนี้แล้วยังไม่ได้อีกเหรอ
ถ้าคุณบอกปล่อยก็ปล่อยซะ
อิงอิง ฉันรู้ดีนะ ลูกพี่เชื่อฟังเธอที่สุดเลย ไม่เหมือนคนบางคน ผ่านไปแล้วตั้ง5 ปี ยังไม่มีอะไรเลย
อย่าพูดแบบนั้นเลย เลขาส่ง ขอโทษในครั้งนี้นะ ฉันขอโทษแทนอี้ซิน แต่ลี่ฮั่นก็บอกว่าปล่อยให้มันผ่านไป ถ้างั้นก็ปล่อยไปเถอะ
อย่าลี่ฮัน ที่แท้คำพูดง่ายๆของคนอื่น ก็ทำคุณปล่อยได้เหรอ นี่คือรถของประธานเองนี่คะฉันจะทำตามที่พูด
ส่งเสียง คุณมองโดยตั้งใจแล้วใช่ไหม ถึงแม้ว่าฉันจะขีดรถให้เป็นรอยโดยตั้งใจ เพียงแค่อิงอิงพูดสักคำ ลูกพี่ก็จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณทำได้ไหม ตลอดชีวิตของคุณไม่มีทางได้รับความรักจากลูกพี่ แถมลูกพี่ยังจะซื้อรถให้อิงอิงอีกด้วย เป็นของขวัญให้เธอ ส่วนคุณน่ะทำได้เพียงแค่ขายรถที่นี่
ใครบอกว่าเซียงเซียงจะขายรถแค่ที่นี่